มะกรูดจากที่ตายแลไม่ตายแล ใบหูเสือ เจ้าดอกสีฟ้าหลงฤดู หน้าหนาว คนก็หนาว ต้นไม้ก็หนาว มาเลาะดูมะเดื่อฝรั่ง หน้าหนาว แต่ต้นใบกระวานนี่ไม่หนาวกับใครเลยเด้อดูดู ดู ต้นใบกระวาน เขียว ต้นปาล์ม กุหลาบทรงคืออยู่เด้ ยังเขียวอยู่เลยนั่น แล้วก็มะเดื่อฝรั่งเอาใบดำแล้วนะ งอกไหม ฉันว่างอกไป ลุ้นกันไป นี่แหละ พาไปดูพริกจ้ะ หนาวหนาวหนาว ฉันว่างอกไป มะเดื่อฝรั่งฉัน ยังใบต้นไม่ดำแสดงว่างอก จะไปดูพริกไปดูพริก สวนฤดูหนาวก็ประมาณนี้แหละ ดูเอาซะ กล้วยก็โสนละ มีแดดด้วยวันนี้ มีแดดหน่อยๆ ไปลุ้นพริกกัน ต้นอันนี้ก็งามตลอดนี่ ต้นเอเขาเรียกอะไร โรสแมรี่ สวยสวย ต้นไฮเดรนเยีย ต้นนี้สีสวยนะเนี่ย ไม่ปล่อยหรอกไก่ มาดูมะเดื่อฝรั่ง ฉันว่าเป็นแหละไป กล้วยโสนมาแล้วนะ ไปดูต้นด้านหลังโสนไหม โอ้ เอ็น ต้นไอ้หน่อไม้ฝรั่งฉันเป็นน้ำแข็ง ต้นไอ้ลูกพลับ โสนหมดละ ต้นไม้ ต้นนี้ยังผอมอยู่เลย นี่ก็ลูกพลับนี่ อีกนานมั้งจะได้ติดลูก แต่ปีที่แล้วก็ติดดอกนะ แต่ไม่ติดลูก ติดแล้วล่ะแต่มันร่วง ไปดูพริกน่าจะสูนแล้วแหละ โอ้ นี่แต่ตอไอ้ ตอไอ้นั่น ตอราสเบอร์รี่ ต้นนี้ก็สู้หนาวดีนี่ โรสแมรี่ โอ้ย มันงามเนาะใบโรสแมรี่นี่ มันชูช่องาม นี่ไงพริกฉัน โอ้ยังไม่สูนเด้ แต่ก็น่าจะต้อง โอ้ สูนเป็นบางส่วน เก็บก็ได้ เอาไว้ก่อนก็ได้ ยังต้นยังตั้งช่อดีอยู่เลยต้น เอาไว้ก่อนได้นี่ ไว้มันสุกเนาะ นี่ยังเขียวเลยนี่ โสนเป็นบาง <laughs> โสนเป็นบางส่วน มันมีโลงไง มันมีพลาสติกคลุมช่วยชีวิต อันนี้ก็โสนเลยไหม เห็นใบไหมโสน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เผื่อมันสุกต่อ พามาดูความ นี่กล้วยต้นงามฉันก็โสนแล้ว บ่เหลือ บ่เหลือ แต่กล้วยไม่ตายจ้ะ ไม่ตาย ไม่ตาย ถึงปีก็เกิดใหม่ อันนี้ก็ตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตน ต้องขยายพันธุ์ ไปไปไป ดูแค่นี้พอ พามา พามาดู สวนนา สวนฤดูหนาว พามาดูความ ความร้ายกาจของน้ำแข็ง ต้นไม้ใบหญ้า ใบโสน ใบดำกันไปตามๆกัน ต้นไม้บางชนิดก็ทนน้ำแข็ง เอ้ย งึดหลาย ข้างในล่ะเป็นยังไงข้างในฮะ ขี้เกียจเปิดน่ะ ไปชะเง้อตรงหน้าต่างดีกว่าไป เป็นยังไง โสนไหม ชะเง้อพริกพริกพริก โอ้โสนอยู่ แต่ก็ไม่โสนหมดดอก ชมบรรยากาศ เลี้ยงแกะนู่น แดดออกอยู่เด้ ไปไปมาถ่ายความไม่สวยงามให้ดูในฤดูหนาว ส่ำนี้แหละจ้ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน หนาวหนาวหนาว